สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนี่รายการหนึ่งร้อยสิบเอ็ดองศากับดิฉันจริยาเกษสุวรรณและก็
ผมรชต พันแสน
ค่ะควบคุมแมมมอสของเราวันนี้เรามีแขกพิเศษนะคะ
แล้ว ครับ อืม
ขออนุญาตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพูนพัฒน์พูลเจริญนะคะเป็น
อ่า
อุปนายกสมาคมสื่อมวลชนพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมไทยแห่งชาติค่ะ
อ่า อ่า
วันนี้ท่านอุปนายกให้เกียรติกับรายการเรา
เราให้ อืมครับผม
เพื่อที่จะมาประชาสัมพันธ์งานแรลลี่ร่วมกับมูลนิธิหนึ่งร้อยสิบเอ็ด Thairakthai ในวันที่เท่าไหร่คะ
ร้อยสิบเอ็ด แล้วก็
วันที่สิบเอ็ดสิงหาคม
อ่า
เป็นวันอาทิตย์ค่ะ
เป็นวันอาทิตย์สิบเอ็ดถึงสิบ สิบเอ็ดและสิบสองสิงหาคมวันอาทิตย์ใช่ไหมฮะท่าน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่ครับวันอาทิตย์
อุปนายกครับผม ครับผมแล้วก็มีแม่งานก็คือกระทรวงพลังงาน
ค่ะค่ะ
ที่เป็นสปอนเซอร์หลักของเรา
ค่ะ
นะครับ
อ๋อขอ อนุญาตเรียกคุณเอกแล้วกันเนาะฮะ
อ่าคุณเอก
ครับครับยินดีครับยินดี
เพราะว่า
คุ้นเคย
คุณพูนพัฒน์พูลเจริญนะคะเราเรียกกันว่าคุณเอกค่ะ
คุณเอกครับผม
แล้ววัตถุประสงค์ในการแรลลี่คะ
ครับ
วัตถุประสงค์ก็คือว่า สมาคมเราได้รับการแต่งตั้งจากกระทรวงวัฒนธรรม
ครับ
ค่ะ
เป็นหน่วยเผยแพร่ศีลธรรม
อืม อืม
ครับมันก็มีเรื่องเร่งด่วนเข้ามาในสมาคมก็คือ ที่พวกเราทราบทั่วไปกรณีวิกฤตเณรคำ
ค่ะ
อืม
ทางทางสมาคมก็มองว่าตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นโอกาส
เป็นส่วนหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่งด้วยและเป็นโอกาส
ครับผม
เวลามันกระชั้นชิดเราการหาเจ้าภาพมันค่อนข้างยาก
อืม
ผมก็เลยไปกราบขอความเมตตาจากท่านวิชิตมูลนิธิหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ครับ
Thairakthai
ครับ
ค่ะ
เหตุผลที่ไปกราบผมผมมองเห็นว่ามูลนิธิเนี่ย
อืม
เป็นสถาบันที่เกี่ยวข้องด้านการศึกษาอบรมอยู่แล้ว
อืม อืม
ท่านก็ได้รับความเมตตา
ครับผม
จัดขึ้นมาครับ
ครับ อ่าแล้วทีนี้พอหลังจากประสานงานไปก็ได้รับการตอบรับจากท่านวิชิต
ทางวิชิตครับ
ค่ะ
ครับท่านวิชิตก็ได้ประสานงานสถานที่ทางกระทรวงพลังงานให้
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมเพื่อใช้ในการเป็นการเอ่อปล่อยรถเป็น
ครับ
อ่า
ทำพิธีปล่อยรถ
ครับ
ค่ะ
ที่กระทรวงพลังงานใช่ไหมฮะ
อ๋อขออนุญาตประชาสัมพันธ์ดังนี้นะคะ
อ่า
สถานที่ปล่อยรถเป็นด้านข้าง
ครับผม
ของกระทรวงพลังงานคืออาคาร
อืม
บี นะคะไม่ใช่ด้านหน้าไอ้ที่ว่า
อืม ไม่ใช่ฮะด้านข้างด้านข้างด้านข้าง
ค่ะไม่ใช่ด้านข้าง เอ่อเราจะ ออกจากกระทรวงพลังงาน
ฮะ
วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดนะคะเวลาไม่เกินแปดโมงเช้า
กี่โมงครับ กี่โมง
แปดโมงครึ่งเลยก่อน
ดังนั้นเราก็
ไม่เกิน
ถ้าสมาชิกท่านใดที่สมัครไว้แล้วเนี่ยฮะแล้วก็เดี๋ยวถ้าท่านใดที่ต้องการที่จะสมัครเพิ่มเติมนะฮะเราก็ยังยังรับเพิ่มเติมอยู่ใช่ไหมฮะคุณ
ค่ะ
ใช่ครับ
ท่านอนุอุปนายกครับ
ชื่อโครงการว่าแรลลี่
แรลลี่ธรรมแรลลี่ธรรมะพาแม่กลับพระครั้ง
ธรรมะ
อ๋อ
ที่หนึ่ง
ค่ะ
แรลลี่ธรรมะพาแม่กราบพระครั้งที่หนึ่ง
พาแม่กับพระ
ครับผม
เราจะออกจากกระทรวงพลังงานไม่เกินไม่ควรเกินแปดโมงเช้า
เราก็ควรจะมาพร้อมเพรียงกันสักหกโมงหกโมงครึ่งเพื่อที่จะจัดจัดรถเพราะว่า
อ่า ใช่จัดขบวนจัดขบวน
เพราะว่าถ้าเกิดท่านสมาชิกสมัครเข้ามาเยอะ
ฮะ
มันก็คิวอาจจะยาว
ใช่ใช่
ใช่ใช่
รถจะต่อเนื่องยาวเลยเพื่อเพื่อมีเวลาในการเตรียมเตรียมพิธีปล่อยรถแปดโมงเช้า
ค่ะ
ครับ
นะครับท่านผู้ชม
ประธานในการเปิดงานคะ
ประธานคือได้กราบเรียนท่านพงเทพว่าถ้าหากท่านไม่ติดภารกิจต่างประเทศ
โอ้ท่านพงเทพเลยครับผม
เทพกาญจนาครับ
ค่ะ
ท่านพงเทพเรารองนายก รัฐมนตรีเราเลยนะครับ
ครับเพราะว่าเหตุผลที่กราบเรียนเชิญท่านเพราะว่าท่านเป็น รองนายกที่กำกับกระทรวงวัฒนธรรม
อ๋อ
อืม
และเราเป็นหน่วยงานที่เผยแพร่ของกระทรวงวัฒนธรรม
อ่า
อืม
นั่นประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
ประเด็นที่สองก็คือว่าถือโอกาส พาแม่ไปกราบพระ
ค่ะ
ประเด็นที่สามก็เป็นโครงการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า
อืม เพราะนั้นอ่าเป็นวันแม่พอดี
วันแม่พอดี
วันแม่
วัน
ครับ
ค่ะค่ะ
เพื่อเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของเราด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
พูดง่ายๆว่าผู้เข้าอบรม พัฒนาประชาธิปไตยของมูลนิธิร้อยสิบเอ็ดทุกท่านและก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วย
อธิปไตย ครับผม อ่าครับผม
เราก็ขอเรียนเชิญ
ครับสมัครได้ที่ไหนครับคุณจริยา
เราจะออก อ่า ศูนย์แปดหกสามสี่ศูนย์ห้าห้าแปดหนึ่งกับผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ
อ๋อขอบคุณจริยานี่เองนะครับนี่แม่งาน
ก็ได้ ค่ะ ค่ะจาก
ตัวตัวแม่
จากกระทรวงพลังงานจุดแรกที่เราไปคือ
จุดแรกก็คือ อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีครับ
ค่ะอำเภอ
อ่า
อำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อ๋ออำเภอเมืองเหรอคะ
อ๋ออยู่ตรงไหนครับเนี่ยผม
อยู่เลยถ้าถ้าวิ่งจากสายเอเชียเนี่ยเลยสารกลางไป ไม่ไม่มากครับ
อ๋อ
อ๋ออยู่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 สายเอเชียเลยนะ
สายเอเชียแล้วมีทางเข้าจะมีป้ายบอกอนุสรณ์แห่งความจงรักภักดี
อ๋อ
อ๋อ
อนุสรณ์แห่งความจงรักภักดีอันนั้นเป็นที่เป็นจุดแรก
อ๋อ
ครับ
ใช่ไหมฮะเอ๊ะแล้วพอหลังจากตรงนั้นและตรงตรงกล่าวว่าถึงตรงนั้นกี่โมงครับอุปนายกครับคุณเอก
ประมาณไม่เกิน
สิบสิบโมงมั้ยประมาณสิบโมงสิบ
ประมาณสิบโมง
ใช่
สิบโมงกว่าๆใช่ไหมประมาณนั้นนะ
ประมาณนี้ครับใช่ใช่ครับ
เก้าโมงสิบโมงก็ถึงแล้วโอ้เพราะว่า
อ่ะก็ประมาณเพราะว่าชั่วโมงหนึ่งจาก
จากจากกระทรวงพลังงานไปนะ
งานไปเพราะว่าเราออกเส้นพหลโยธินเลยวิภาวดีเลย
ค่ะก็จากอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีแล้วเราจะไปต่อที่ อนุสรณ์สถานเอ้ยวัดพระเกศชโย
ที่ไหนครับ
วัดเกศชโย
อ๋อวัดพระเกศวัดเกศไชโย
วรวิหารค่ะ ค่ะวรวิหาร
อ่างทองอ่างทอง
อ๋อไปอ่างทองพอจากจากจุดนั้นไปอ่างทองเลยใ
อ่างทอง ค่ะ
ใช่ครับ
ช่ไหม
เราก็ไปกราบพระกัน
แล้วแล้ว แล้วระหว่างระหว่างที่เอ่อไปไหว้พระเนี่ยระหว่างเส้นทางเนี่ยมีกิจกรรมอะไรไหมฮะ
มีมีจุดมีกิจกรรมมีปัญหามีคำถามซึ่งมันต้อง
อ๋อมีกิจกรรมด้วย เอ่
อ่า
เปิดเผย
อ
คือ
ได้วันนั้น
เออ
ครับครับ
ท่านใดที่ยังไม่เคยร่วมกิจกรรมแรลลี่ไปร่วมสนุกกันโดย
มี ครับผม อันนี้สนุกนะฮะถ้าถ้า
ฝีมืออาชีพอืม
เออถ้ามันมีมีกิจกรรมระหว่างเดินทางเนี่ยเราก็จะรู้สึกเพลิดเพลินไปด้วยไม่รู้สึกไม่รู้สึกเบื่อหน่ายแล้วพอถึงเวลาเราก็ไปไหว้พระทำบุญจิตใจก็แจ่มใสนะฮะ
ค่ะ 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 จากวัด
พร้อมกับเราได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดีในวันแม่ครับผม
จากวัดพระ เกศชโยแล้วเราก็ไปที่วัดพระนอนจักรีจังหวัด
เจชโย
จังหวัดสิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรี อ่าที่นั่นเราจะมีเนี่ยทำสังฆทานด้วยอ่า
จะมีกิจกรรมสังฆทานตอน
สังฆทาน
อ๋อสังฆทานนี่เอ่อทาง
ตอนนี้ผม ผมจัดไว้ให้เรียบร้อยทางสมาคมจัดไว้เรียบร้อย
อ๋อสมาคมจัดไว้ให้อีกนะฮะสมาคมก็เตรียมไว้ให้คือเตรียมไว้ให้สมาชิกที่สมัครเข้ามา
ครับ เรียบร้อย ถูกต้องครับ
ก็เป็นคือว่าเรียกว่าจัดให้สมาชิกทุกท่านที่ที่ที่เข้ามาแข่งขันร่วมกันในวันนั้นเลยเอ่อสมาชิกนี่ไม่ต้องเตรียมมา
ครับ ครับครับ ไม่ไม่ต้องเตรียมฮะ
อ๋อครับผมฮะสะดวก
แล้วเราจะไปทานข้าวที่สิงห์บุรีนี่แหละค่ะวัดพระนอนจักรีนี่
ครับ
โอ้นี่เราก็ต้องไปทาน
แหละ ทานข้าวเที่ยงกัน
อะไรนะแม่ลาปลาเผา
ค่ะ โอ้โห
ก็
เออ <laughs> ปลาเผาแล้วก็ว่ากัน
แล้วจากจากสิงห์บุรีนั้นเราก็จะไปแรลลี่ไปที่วัด
มณีชลขันธ์
มณีชลขันธ์ค่ะ
อืม
จังหวัด ลพบุรี
ลพบุรีครับ
ลพบุรี
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ก็
คือคือ
ครับ
ต้องต้องมีเหตุผลนิดนึงว่าทำไมเราเลือกจังหวัดลพบุรี
เพราะ
ค่ะ
เพราะว่าสมัยลพบุรีในการค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
เราจะเห็นว่าปัจจุบันในประเทศไทยเรา
สมัยละโว
ใช่ใช่สมัยนู้นเลย
อ่า
สมัยแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ครับ
อ่า
มีเจ้าพระยาวิชาเย็นมีอะไรมากมายมันสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันประเทศไทยเรามีแขกบ้านแขกเมืองนายกเราไปต่างประเทศและก็ที่สำคัญเราจะสู่
ครับ อืม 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 อืม
เอ อี ซี นี่คือเหตุผลที่เลือกไปลพบุรี
อืม เป็นการเอ่อโปรโมทการท่องเที่ยวให้กับทางประเทศด้วยครับผม
ใช่ ครับ
หลังจากที่เรากราบพระที่วัดมณีชลขันธ์ลพบุรีแล้ว
ครับผม อืมอืม
เราจะเข้าที่พักที่
โรงแรมลพบุรีลพบุรีอินรีสอร์ท
อ่า
ค้างหนึ่งคืน
หอพักที่รีสอร์ทเลย
ฮะ
ครับ
เออพอพอเอ่อ
โรงแรมโรงแรม
เล่นเกมกิจกรรมไหว้พระเสร็จถึงลพบุรีเราก็เข้าพักที่ลพบุรีอินรีสอร์ท
ค่ะ
หนึ่งคืน
ใช่
แล้วเราแล้วเราคณะแรลลี่จะมีกิจกรรมอะไรที่โรงแรมนะฮะ
ใช่ไหมฮะ
ก็มีกิจกรรมที่โรงแรมครับ
มี meeting กัน
ถ้าถ้ามีแต่ถ้าบอกตอนนี้มันไม่ตื่นเต้นนะครับมันต้อง
แหมน้ำลายไหลใช่ไหม
อืม
ถ้าบอกตอนนี้เดี๋ยว
พูดถึงเรื่องอาหารไม่ได้
<laughs> ก็เราจะมีกิจกรรมที่โรงแรมนั้นบ้าง
<laughs> อ๋อ
ค่ะก็มีการแจกรางวัลรางวัลอะไรเนี่ย
ครับผม ขอแจกรางวัลที่นั่นเลยคืนนั้นเลย
ใช่ครับ
แจกอะไร
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมอ๋อ
แล้วเราก็ค้างคืนที่
ครับผม
ลพบุรีอีก
ค้างสองคืนได้ไหมฮะ
ก็แล้วแต่อนัตตามอัธยาศัย
ผมถามโรงแรมแล้วเขาบอกบอกบอกได้นะฮะสำหรับ
ค่ะ
ได้ฮะ
ก็
ยินดีเลยครับ
ครับผม
ต้องขอเชิญชวนท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะร่วมกิจกรรมกับร้อยสิบเอ็ด
อ่า ครับ
Thairakthai และก็สมาคมสื่อมวลชนพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมไทย
ก็
แห่งชาติ
ครับเราก็ดูว่าท่านประธานประธานในพิธีก็เรียนเชิญท่านพงเทพไว้พง
ด้วยด้วยความพร้อมเพรียงกัน
ใช่ครับ
เทพเทพกัญจนารองนายกรัฐมนตรีของเราไว้แต่ที่แน่ๆฮะงานนี้ขาดไม่ได้อยู่แล้วอาจารย์ของเราอีก
ค่ะ
อ๋อท่านวิชิตท่านวิชิต
อีกท่านหนึ่ง อาจารย์วิชิต
สุภาพบุรุษ
บุรุษของเรา
เฮ้ยสุภาพบุรุษร้อยสิบเอ็ดชั้นจีกูดหาว
อ่า ตอนนี้ตอนนี้หุ่นเพียว smart ขึ้นเยอะวิ่งท่านวิ่งออกกำลังกายทุกวันเลย
ค่ะ ค่ะ
ฮะท่านอาจารย์วิชิตต่างศรีสกุลของเราขาดไม่ได้แน่นอนงานนี้
แล้วค่าใช้จ่ายในการแรลลี่
อ้าวเท่าไหร่ครับท่านนายกอุปนายก
คันละสามพันฮะสาม
คันละสามพัน
คือสองท่าน
สองสองท่าน
สองท่านต่อสามพันนะฮะสองท่านสามพันนะท่านผู้
ครับ
ค่ะ
ชมครับ
ถ้าสามท่านและสี่ท่านเราให้สี่พันห้า
อ่า สี่พันห้าลด
แต่ว่าพักห้องเดียวกันนะอ่า
อ๋อ
ถ้าเกินจากนั้นเราต้องจัดเป็นสองทีม
อ๋อสี่สี่สี่ท่าน
ค่ะ
อยู่ห้องเดียวกัน สี่พันห้า นะครับ
ค่ะ
ค้างหนึ่งคืนที่ลพบุรีอินนะครับพาแม่กราบพระ
ครั้งที่หนึ่งครับ
นะครับครั้งที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตครับผมจะขออนุญาตเรียนชี้แจงวัตถุประสงค์สักนิดได้ไหมฮะว่า
ได้เชิญเชิญ
รายได้เราจะไปทำอะไรนะครับ
อ่าครับผม
จากกรณีที่เราได้รับการแต่งตั้งเป็นหน่วยเผยแพร่ศีลธรรม
ครับ
เราก็มีความเห็นว่าหนึ่ง เราควรจะมีธรรมาภิบาลในทั้งการเมืองการปกครองในประเทศในขณะนี้
อืม
ประเด็นที่สอง วันที่ยี่สิบสี่นะครับเราจะจัด เสวนาและสัมมนากรณีเณรคำ
อืม
ซึ่งเราจะหาทางออกของปัญหา
ครับ
ซึ่งมันมีหลากหลาย
อืม
รวมทั้งการบริหารการปกครองคณะสงฆ์ก็ดีการตั้งธนาคารพุทธอะไรก็ดีซึ่ง
อืม อืมอืม
รัฐบาลนี้ให้ความสนใจ
อืม
ท่านนิวัฒน์ธำรงท่านก็สนใจเรื่องธนาคารพุทธ
อืม
ตรงณตรงนี้เราถึงได้ได้คิดโครงการนี้ขึ้นมาซึ่งเป็นโครงการเร่งด่วนแต่ได้รับความกรุณาจากเนี่ยฮะสุภาพบุรุษใจดีท่านอาจารย์วิชิตปังศรีสกุลเพราะผมเป็น
อืม อืม อ่า
หลักสูตรผู้นำรุ่นเจ็ดเป็นลูกศิษย์ท่านครับ
อ่าครับผมอ่ารุ่นเดียวกับผมนะครับท่านผู้ชมอ่าแหมเราก็คุยเลยนะแหม
อ่า
นะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะคะวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดและก็สิบสองสิงหาคมนะคะ
ครับผม
รถออกจากกระทรวงพลังงานนะคะเวลาไม่เกินแปดโมงเช้า
อ่า ครับ
จากกระทรวงพลังงานไปอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีอยุธยา
ไป แล้วก็พระเกศชัยโย
วัดพระเกศไชโย
ครับผม
วรวิหารอ่างทอง
ฮะ
วัดพระนอนจักรีสิงห์บุรีแล้วก็มีการทำสังฆทานที่นั่นด้วยแล้วจากนั้นเราก็
อ่า
ไปที่วัดมณีชลขันธ์ลพบุรี
ที่ลพบุรีแล้วก็
ค้างคืนหนึ่งคืนที่โรงแรมลพบุรีอินรีสอร์ทนะคะ
ลพบุรี อินรี อ๋อรับรองสนุกสนุกแน่ฮะที่ลพบุรีอินรีสอร์ทเนี่ยรับรองได้ฮะ
ค่ะ ค่าใช้จ่ายนะคะทีมละ สามพัน บาทหมายถึงสองท่านนะคะถ้าสามถึงสี่ท่านไป
อ่า
สี่พันห้าร้อยถ้าเกินจากนั้นคิดเป็นสองทีมค่ะ
ครับผม ติดต่อมาได้ที่
ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ศูนย์ ห้า ห้า แปด หนึ่ง ตอนนี้ท่านผู้ชมเนี่ยที่อยู่ทางบ้านให้ความสนใจมากก็โทรมากันไม่ขาดสายนะ
อ่า ครับผม
เราไม่มีรถสำรองให้นะคะท่านต้องจัดรถไปเองแล้วก็หากลุ่มกวนนะที่จะไปร่วมสนุกในการแรลลี่สักครั้งในชีวิต
อ่า อ๋อ
ไปแรลลี่
รถรถขนทางการเกษตรนี่ได้ไหมเนี่ย
<laughs> ได้นะคะ
<laughs> เพื่อเพื่อพี่น้องตามชนบทเขาดูดาวเทียมเดี๋ยวนี้ก็ดูดาวเทียมกลางทุ่งนาได้นะ
อ่า
อ่าดูได้หมดนะครับอืม
ในเมื่อคุณพูนพัฒน์พูลเจริญให้เกียรติกับรายการเรา
ครับ
มาถึงห้องส่งเพราะฉะนั้นเราอยากจะทราบว่า
อ่า
สมาคมสื่อมวลชนพระพุทธศาสนาเนี่ยขออนุญาตเรียกแค่นี้แล้วกัน
อ่า
มีกิจกรรมอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะ
อ่า
กิจกรรมต่อไปที่เราจะเริ่มต่อจากนี้นะครับ
ครับ
ก็คือ วันที่ยี่สิบสี่เนี่ยจะมีเสวนาและสัมมนา
อืม
กรณี
เกี่ยว
เกี่ยวกับเณรคำนะฮะ
กับ อ่าเป็นเคสตัวอย่าง
เป็นแค่ตัวอย่างว่า
คือคือไม่ได้เกี่ยวกับเณรคำอย่างเดียวคือแต่ว่าเอาเณรคำเนี่ยมาเป็นเคสตัวอย่าง
ไม่ใช่ ครับ
ว่าเราจะเอ่อกรมกรมศาสนาเนี่ยที่ดูแลเรื่องศาสนาสำนักพุทธสงฆ์สงฆ์เนี่ย
ก็ศาสนาสำนักพุทธ เราจะ มีทิศทางอย่างไรเพราะว่า
อ่า
ปัจจุบันการปกครองคณะสงฆ์เนี่ยเป็นแบ่งเป็นเจ้าคณะหนเจ้าคณะภาค
เจ้าคณะใช่ใช่
เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอ
ครับผม
เราทางทางฝ่ายรัฐบ้านเมืองควรจะ
อ่า
จัดรบจำตำแหน่งไหม
อ่า
เจ้าคณะจังหวัดไปตรวจงานอย่างเงี้ยมันจะได้
คือที่ผ่านมาไม่ไม่ไม่มี
อ๋อ
ไม่ไม่มี
การจัดระเบียบเรื่องพวกนี้เลย
อ๋อมีการทบทวน
ใช่
อ่า
ใช่
ทบทวนกิจกรรมของสงฆ์
ใช่ไหมฮะ อ่ากิจกรรมของสงฆ์แล้ว
ใช่
แล้วก็
ก็ภารกิจของสงฆ์แล้ว
หา
ครับ
ก็เอ่อแล้วก็เรื่องเรื่องรายได้การเอ่อวิธีการบริจาควิธีการเก็บเงินบริจาคอะไรอย่างเงี้ย
รายได้ อ่า
ถูก
คือไม่มีการที่ผ่านมานี่ ไม่มีใครเข้าไปจัดระเบียบเลย
ครับ
อ๋อครับแล้วทีนี้ทางเอ่อองค์เอ่อ
สมาคม
สมาคมของของพี่เนี่ยก็ได้เสนอกับทาง ทางผู้ใหญ่และผู้ใหญ่ก็เห็นว่าเออมันน่าจะมีการทบทวนแล้วก็มานั่งคุยกันว่า
ถูก
จะจัดระเบียบยังไงตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วครับได้คุยกันไปถึงไหนแล้วครับ
คือ คือผมผมเองในอีกตำแหน่งหนึ่งผมเป็นที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการศาสนา
อ่าครับ
สภาผู้แทนราษฎร
อ่า
ผมก็มีโอกาสร่วมเข้าประชุม
อ่า ครับผม
แล้วก็หลังการประชุมก็ได้กราบเรียนท่าน
เออครับผม
นิวัฒน์ธรรมรงค์บุญทรงไพศาล
ท่านนิวัฒน์นี่เป็นประธาน
คือท่านเป็นรองนายกกำกับสำนักพุทธ
อ่าครับผมครับผม
แล้วก็ท่านให้ความสนใจเรื่องนี้เพราะว่า
ครับ
หนึ่งท่านมาจากธุรกิจ
อืม
ท่านมีความเข้าใจเรื่องบริหารจัดการธนาคารเป็นอย่างดี
อืมครับผม
ครับโดยโดยผมขออนุญาตต้องชื่นชมผู้ผู้ริเริ่มเรื่องนี้นะ
อืมครับผมครับผม
ผู้ริเริ่มเรื่องนี้เนี่ยก็คือ ท่านวิรุณเตชะไพบูลย์
อ๋อ
ครับ
ครับผม
ตอนที่ผม เข้าไปทำกิจกรรมในสมาคมเนี่ย ในยุคที่พลเอกอุทัยชินวัตรเป็นรองปลัดกระทรวงกลาโหม
ครับ
ผมก็เริ่มทำเรื่องนี้มาตลอด
อืม
เพราะว่า ต้องต้องกลับเรียน
ครับ
ตรงไปตรงมาว่า คือธนาคารพุทธศาสนิกชนในเมืองไทยเขามีความสงสัยว่าไอแบงก์ตั้งได้
อ่า
ถูกไหมธนาคารมุสลิม
อ่า
แล้วก็ธนาคารพุทธไม่ตั้งไม่ได้
อ่า
ทั้งทั้งที่ข้อเท็จจริงเนี่ย
อืม
เงินฝากประจำของของของ
ของของของ
ของพระ
ของพระสงฆ์มากมายฮะอยู่ในแบงค์แบงค์ใหญ่ๆไม่กี่ไม่กี่แบงค์
สงฆ์เนี่ย มหาศาล เออ
แล้วก็ผมทำเรื่องนี้มาหลายปีเนี่ยมันก็รู้ว่าอุปสรรคมันอยู่ที่แบงค์ใหญ่เนี่ย
ครับ
อ๋อ
เพราะไอ้เงินฝากมัน fix ไง
อ๋อคือไม่ไม่คือแบบมันสามารถเอาไปผลิตดอกออกผล
อ๋อ ฮะฮะ
ใช่
จาก พวกเราได้พูดง่ายๆฮะ
ถูกนี่
คือพูดง่ายว่าสามารถเอาเงินของสงฆ์ที่แต่ละวัดเนี่ย
<laughs> อ่า อ่า
ที่เขาฝากประจำไว้เนี่ย
อ่า
ไปเป็นกิจกรรม
เพราะส่งไม่มีไม่ค่อยมีภารกิจใช้จ่าย
อ่า ไปไปทำให้ผลกำไรให้เกิดเกิดในธนาคารพาณิชย์ของตัวเอง
อ่าอ๋อ ทางนี้ก็เลยมีการหารือกันว่า คือเรียกว่าทำมานานแล้วว่าคุยกันมา
ควรจะมีธนาคารพุทธ
ธรรมดามันไม่จบไม่มีทาง
นานแล้วแต่ หาข้อสรุปไม่ได้
ไม่ได้
แล้วแล้วเสร็จแล้วยังไงฮะแบงค์เขาไม่คือไม่ไม่ตอบรับหรือยังไงฮะ
คืออย่างนี้ครับไอ้ร่างพรบสงฆ์เนี่ย
อืม
มันให้อำนาจ
ว่าไปเลยครับท่านนี่รายการเราต้องตรงไปตรงมา
มันให้อำนาจ มันให้อำนาจรัฐมนตรีที่คุมสำนักพุทธ
อ่า
เป็นผู้ดำเนินการในเรื่องนี้กับกระทรวงการคลัง
อ่า อ่า อ่า
ปัญหาไม่อยู่ว่า หลายรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันมีพรรคการเมืองที่หนุนพรรครัฐบาลนั้นๆเนี่ย
อืม
ผมผมไม่ทราบว่าพรรคไหนนะแล้วแบงค์ไหนนะแต่ว่า
อืม อืม
ผมเองนี่จากซีที่เกิดมาเป็นเด็กวัดมามาหลายวัดนะคือคือเรียนหนังสือผมเป็นคนบ้านนอกผมเป็นเด็กวัดครับเราก็รู้ว่าผมเคยอยู่วัดใหญ่ๆมา
อืม อืม ครับ อืมครับผม อืม
หลายวัด เราก็รู้ว่าเอ๊ะ
อ๋อ
ทำไมวันเกิด พระสังฆราชานะรูปนี้ไอ้แบงค์นี้มันต้องมา take care ดูแลเอาใจใส่
อ๋อ อ๋อ
ครับ
อ๋อ
อันนี้นี่เรา
เราก็
พอจะเห็นภาพพจน์
ต้องเปิดเราถึงเวลายุคนี้พูดความจริงกัน
เราเออ
อ่า
อืม
นี่ผมว่า มีโอกาสจัดอบรมที่จังหวัดสมุทรปราการ
ครับผม
จะเห็นว่าวันนั้นเนี่ย
เดี๋ยวนะอบรมผู้นำการพัฒนาประชาธิปไตยรุ่นที่หนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการที่คุณเอกพูดถึงค่ะ
พอเนี่ย ครับ
ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วก็มี เขาเรียกพุทธศาสนิกชนที่แบบเราต่อสู้กรณีเรื่องธนาคารพุทธเนี่ยมา
อืม
ขออนุญาตใช้เวลาซึ่งท่านวิชิตกรุณาให้ประชาสัมพันธ์
ค่ะ
พูดได้เลยครับ
เขาก็หารือว่าเอ๊ะ พี่จะทำยังไงเราจะควรจะมีธนาคารพุทธเพราะว่า เวลานี้ คนที่จะไปฮัจญ์เนี่ย
อืม
รัฐบาลสนับสนุนนะ
ใช่
อ่า
แต่ว่า
คนที่จะ
คนที่จะไปพุทธคยาไปอินเดียไม่หนุนแล้ว
อ่า
ค่าใช้จ่ายมันสูง
อ่า
เขาไม่ได้หวังว่าต้องไปหนุนเขาทุกคนหรอกจัดเป็นปีใช้จับฉลากเรื่อยๆเหมือนอย่างที่อเมริกาก็ได้
ครับ อืม อืมใช่ใช่
ทีนี้ถ้ารัฐบาลไม่มีงบเนี่ยถามว่าเงินฝากที่ไปตามแบงก์ใหญ่ๆเนี่ยมาก่อตั้งธนาคารพุทธดีไหม
ครับ อืม
ผมอยู่ที่ประชุมกรรมาธิการเนี่ย ปัญหาคือว่าทางคณะสงฆ์ต้องการให้รัฐออกเงินมาอุดหนุน
อืม
แต่โดยข้อเท็จจริงแล้วเงินของแต่ละวัดจำนวนมหาศาล
อืม
หนึ่งค่าเช่าที่
อืม
วัดดังๆในกรุงเทพที่ใจกลางกรุงเทพแพง
อ่า
อืมครับ
มากเงินฝากรายได้
มีรายได้เข้าวัด
อืม
มากมาย
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่ เราต้องกราบเรียนความจริงว่าเราแก่นแท้กรณีนั้นครับเนี่ยเป็นเปลือกนอกถูกไหมครับแก่นแท้จริงๆการบริหารจัดการ
อืมอืม ครับ
ผมผมทราบดีครับผู้ใหญ่ท่านท่านตระหนักในเรื่องนี้แต่ว่าถ้าเรามี
อืม อืม
ธนาคารพุทธเนี่ยเราสามารถออกดอกออกผลถูกไหมครับ
อืม ใช่
แล้วนำดอกผลเนี่ยมาใช้
ใช้ในกิจการของสงฆ์
หนึ่งในกิจการของสงฆ์
ฮะทำนุบำรุงวัด
ถูกไหมทำ บำรุงวัด
อย่าว่า ผมเวลาไปวัดนะคุณจริยาครับท่านวันนี้ท่านอุปนายกเรามาทางด้านวัฒนธรรมเนี่ยก็ดีแล้วผมก็อยากจะเรียนเงี้ยอย่างวัดเนี่ยนะวัดดังๆนะฮะ
ค่ะ
คือเวลาไปกราบพระไหว้พระเสร็จท่านลองเดินเข้าไปห้องน้ำดูนะครับ
ฮะ
ไม่ได้รับการดูแล
อ๋อ
ในในสุขลักษณะที่ถูกต้องใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยประชาชนที่ไปเอ่อกราบไหว้เสร็จแล้วได้ไปใช้บริการห้องน้ำด้วยเนี่ยจะรู้สึกว่ามันมันมันเหมือนไม่มีใครดูแลไม่มีการบริหารจัดการทั้งๆที่วัด
เออ
วัดออกดูดี
ค่ะ
นะมีคนมากราบไหว้เยอะแยะอย่างเงี้ยนะ
เออเป็นไปได้ไหมถ้าสมมุติว่าเราจะมีอะไรที่ตรวจสอบอะว่าพระสมมตินะสมมติ
อืม
โอ้ยบาปอ่ะคือหมายความว่าพระไม่ควรจะมีเงินฝากในบัญชีไม่เกินสิบล้านร้อยล้านอะไรเงี้ย
ไม่ อืม อืมคือถ้าผมว่าในในความคิดของผมนะท่านอุปนายกผมว่าก็ก็คือใช้การบริหารจัดการอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมว่าถูกต้องที่สุดแล้วเงินที่ได้แล้วก็ไปทำประโยชน์ให้กับวัดของเขาเองด้วยใช่ไหมฮะหรือว่าเป็นคณะสงฆ์เจ้าคณะเจ้าอำเภอที่จะเอ่อจะพัฒนาวัดไปในทิศทางไหนพัฒนากิจกรรมของศาสนาเดี๋ยวนี้มันมีโรงเรียนสอนศาสนา
ครับ
ค่ะ
ที่อยู่ตามวัดใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างเงี้ยซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็ต้องมีเอ่อเขาเรียกอะไรปัจจัยในการเรียนการสอน
ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ค่ะ อ๋อแล้วแล้วจากจากไอ้กิจกรรมที่จะจะ พัฒนาให้สู่ธนาคารพุทธแล้วยังมีกิจกรรมอื่นอีกไหมคะ
ก็กิจกรรมอื่นก็คือว่าพรบคุ้มครองพุทธศาสนา
ค่ะ
ที่เราจะต้องอุปถัมภ์และคุ้มครอง
อืม คุ้มครองยังไงครับท่าน ด้านด้านไหนฮะ
ไปถึงว่าอย่างอย่างกรณีที่ผมทำอยู่ตอนนี้
ครับ
กรณีทำทำลายศาสนสถานที่ที่ต่างประเทศที่อัฟกานิสถาน
ค่ะ
อืม
กรณีพวกนี้เนี่ยประเทศเราประเทศไทยเราเนี่ยเป็นศูนย์รวมพุทธศาสนิกชนโลกถูกไหมครับ
อื ม ครับเออใช่ใช่ใช่
แต่ว่า ทางทางหน่วยทางของเราเนี่ยมันไม่มีหน่วยงานที่เอาจริงเอาจังมันมีหน่วยงานเยอะ
อ๋อ
อ่า
แต่ว่าออกมาต่อสู้อย่างจริง
ค่ะ
อ่า
เราจะต้องมีมีพรบคุ้มครองป้องกัน
ๆไม่ค่อยจะมี ผมผมไม่นำรายละเอียดมาด้วยเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวจะ
อ๋อ
ไม่เป็นไร
ถ้า
ผิดเอา
ไม่
งั้นเดี๋ยวเรา
ไว้คราวหน้า
เป็นไรฮะ
พักสักครู่ค่ะ
ครับผม
ครับ